สวัสดีครับผมครูกันจากเพจ Dog Training Home นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ไขพฤติกรรมน้องมูทู่นะครับ น้องมูทู่นี่มีพฤติกรรมกัดสุนัขด้วยกันเองนะครับ กัดคนแล้วก็เคยกัดเจ้าของนะครับ เราก็ได้ทำการไดเอทกันไป แล้วเมื่อสัก 2 วันก่อนก็จะมีคลิปเอาน้องออกมาแก้ไข วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เอาน้องออกมาแก้ไขนะครับ วันนี้ เราจะยัง วันนี้เรายังจะฝึกกันใน process เดิมนะครับ ก็คือให้สุนัขมากินอาหารในมือนะครับ สร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันก่อนที่จะเริ่มฝึก obedience เชื่อฟังคำสั่งนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะมีสอดแทรกคำสั่งเรียกหมากลับมาด้วยนะฮะ มูทูมา โอเค ไม่กิน โอเค อ้าว ไม่กิน อ้าว ทำไมตรงนั้นมันมีกลิ่นไม่ค่อยชอบเหรอ หรือยังไง ต้องย้ายที่ไหมเอามา เราย้ายที่ให้มา เอาตรงนี้ไหมมีไหม เขายังระแวงเสียง clicker นะครับ พอ clicker ดังคลิกก็สะดุ้งทันทีนะครับ มูทูมา โอเค มูทูมา โอเค โอเค มูทูมา เรายังคงทำเหมือนเดิมนะครับ คือแบมือนิ่งหยุดอยู่กับที่ไม่ชักมือนะครับ ให้สุนัขเป็นฝ่ายชักหน้าออกจากมือเราเอง ถ้าเราชักมือระหว่างที่ เขามีอาหารเขาอาจจะตามมากัดมือเราได้นะครับ โอเค มูทูมา เก่งมากมูทู ภาษากายเขาก็ไม่ได้แสดงถึงความเป็นมิตรนะครับ ดูจากหางที่ตั้งชูชันไม่มีการสะบัดนะครับ เห็นไหมครับ หางเขาตั้งชู ไม่มีการกระดิกหางแสดงออกถึงความดีใจ ยังมีความระแวงหลงเหลืออยู่ในตัวนะครับ โอเค มูทูมา โอเค โอเค What happened? โอเค มูทูมา โอเค มูทูมา โอเค มูทูมา โอเค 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 เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นทำ eye contact ดูซิ ตอนนี้เราฝึก eye contact นะครับ เป็นการฝึก shaping อย่างหนึ่งให้สุนัขสบตาเรา แล้วเราจะกด clicker ให้รางวัล สุนัขสบตาเรา เราจะกด clicker ให้รางวัล นั่นหมายความว่าถ้าสุนัขเริ่มเข้าใจเกม สุนัขจะ กระพริบจ้องตาเราเร็วขึ้น เสียง clicker จะดังถี่ขึ้น ถี่ขึ้น ถี่ขึ้นนะครับ มูทู่ทำ eye contact ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าเรียนรู้ได้เร็วนะครับ ตอนนี้เขามองมือ เราไม่ให้เขา เขาหันขึ้นมาสบตาเราเมื่อไหร่ เราจะให้เขาทันที เดี๋ยวเราจะฝึกวันนี้แค่นี้นะครับ เรายังไม่ให้เขาอิ่มมากจนเกินไป เพื่อที่จะให้เขามี food drive ที่จะฝึกต่อพรุ่งนี้นะครับ